สวัสดีครับ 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 โอเค เริ่มกันเลยนะ วันนี้มีเรื่องที่จะมาแชร์ เป็นเรื่องที่ต้องเกริ่นนำก่อน เรื่องที่จะแชร์วันนี้ก็คือ เรื่องของการเสพ การเสพสิ่งต่างๆ เข้าทางตา เข้าทางหู ด้วยความที่โลกทุกวันนี้ เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีชุดความรู้เยอะแยะมากมายที่แค่คลิกเข้าไปดูก็โอ้โหต่อยอดกันเป็นแผง เราสามารถรู้เรื่องของทั่วทุกมุมโลกได้จากการกดแป๊บเดียวเอง ทีนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์มาก มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าเราสามารถได้รับความรู้จากทั่วทุกมุมโลก ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่เลือกที่จะเสพมัน สิ่งที่ตามมาก็คือทำร้ายตัวเราเอง เยอะมาก ผมยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของรถยนต์ รถยนต์เนี่ย วิศวกรเนี่ยจะออกแบบให้ตัวเครื่องมีระบบระบายความร้อน เพราะว่าถ้าเครื่องไม่สามารถระบายความร้อนได้ การเติมเชื้อเพลิงเข้าไปเรื่อยๆ แล้วไม่สามารถระบายความร้อนได้ สิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องจะระเบิด เพราะฉะนั้นการเลือกเสพของเราเป็นเหมือนการเลือกแต่เชื้อเพลิงที่ดีเข้าไปในเครื่องยนต์ของใจเรา แต่ถ้าเราไม่เลือกเชื้อเพลิงที่ดีเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้วิธีระบายความร้อนออกด้วยเนี่ย ใจเราเนี่ยจะระเบิด แล้วพอใจเราระเบิดออกมาแล้วเนี่ย คนแรกที่เป็นทุกข์ก่อนเลยคือเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เราอ่านข่าวเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเรา เป็นเรื่องไกลตัวเรามาก แต่เราไม่รู้เท่าทันมัน พออ่านปุ๊บ คนที่โดนทำร้ายก่อนคนแรกคือเรา เกิดความกระวนกระวาย เกิดความตึงเครียด เกิดความไม่พอใจ ถ้าเฝ้าสังเกตเราจะเห็นว่าลมหายใจเราถี่ คือถ้าเฝ้าสังเกตเราจะเห็นว่าลมหายใจเรามีความถี่แน่น physical ทางร่างกายของเราจะเริ่มเกิดการตึงเครียด มีความเกร็งในหลายหลายส่วนในร่างกาย สุดท้ายแล้ว สัญญาณไม่ค่อยดี โทษทีนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย พอเวลาที่มันเกิดความร้อนมากๆ แล้วเราไม่รู้วิธีระบายออก มันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นในใจ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่เราเสพสิ่งที่ทำให้เราคิดลบ แล้วเราไม่รู้วิธีวางใจกับสิ่งที่เราเสพหรือวางใจกับสภาพอารมณ์ของตัวเอง สิ่งที่ตามมาก็จะ ท่านในทางร่างกายก็คือร่างกายจะผลิตสารพิษ ทำให้ร่างกายได้รับความตึงเครียด คือในสมองคนเราเนี่ยมันสามารถที่จะหลั่งสารที่เป็นพิษก็ได้ เป็นประโยชน์ก็ได้ ซึ่งต้นตอของมันก็คือเรื่องพวกนี้แหละ เรื่องของการเสพ คือถ้าเรามีกิจวัตรประจำวันเป็นการเฝ้าอ่านแต่เรื่องที่มันไม่มีประโยชน์ เรื่องที่มันทำให้ใจเรามันเป็นไฟ บวกกับเราเนี่ยไม่เคยรู้วิธีที่จะระบายไฟ คือธรรมชาติของไฟเนี่ยไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนย่อมทำให้ที่นั่นร้อน เช่น ไฟเกิดขึ้นในหม้อ หม้อก็ร้อน ไฟเกิดขึ้นในกระทะ กระทะก็ร้อน ธรรมชาติของไฟคือสร้างความร้อนไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตาม ทีนี้ถ้าตัวเราเองเนี่ยมีเป็นพาหนะอยู่แล้วที่ไหม้ง่ายอยู่แล้ว บวกกับว่าเราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเสพเนี่ยเป็นเชื้อให้ไฟเรา สิ่งที่ตามมาเราเห็นกันได้เยอะมากในสังคมนะครับ ก็คือมันจะมีการว่ากันทั้งที่ไม่รู้จักกัน ถามว่าตัวเราเนี่ยมีศักยภาพในการพยายามเข้าใจผู้อื่นไหม เรามี ทุกคนมีลิ้นชักที่สามารถดึงความเมตตาออกมาใช้ได้ ดึงความกรุณาออกมาใช้ได้ แต่ด้วยความที่ขณะนั้นเนี่ยเราตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่เราเสพ แล้วมันทำให้เราเกิดความร้อน พอมันเกิดความร้อนเสร็จธรรมชาติของความร้อนคือมันต้องหาสิ่งระบาย พอเราระบายไม่เป็นเสร็จสุดท้ายเกิดการระเบิดตุ้มเรียบร้อยเลย กลายเป็นคูณสองเลย ทั้งทำร้ายตัวเองแล้วทำร้ายคนอื่น หรือทำร้ายสังคม โดยที่ตัวเราเองเนี่ยถ้ามันนึกนั่งนึกย้อนดีๆ เราก็ วันนั้นไม่น่าทำเลย ไม่น่าทำเลย สิ่งที่จะมาแชร์วันนี้ก็คือต้นตอของมันคือการเสพ ถ้าเราฝึกตัวเองเนี่ยตั้งคำถามว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันกำลังดูเนี่ยมันมีประโยชน์ในปัจจุบันหรือไม่ หรือว่ามันมีโทษในปัจจุบัน ตรวจสอบตัวเองกลับมาที่ความรู้สึกของตัวเอง ดูสิหลังจากที่เราอ่านมัน หลังจากที่เราเสพมัน การหายใจเราเป็นยังไง ความรู้สึกในร่างกายเราเป็นยังไง เรายิ้มได้ไหม หรือว่าเรา ตึงเครียดมากกว่าเดิม ไอ้พวกนี้เป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เสพเนี่ยไม่น่าใช่ละไม่น่าใช่ละ ในขณะเดียวกันบางสิ่งที่เสพมันก็ทำให้เราโอ้เคลิบเคลิ้มลุ่มหลงชอบชอบจังเลย อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นไฟอีกประเภทหนึ่งเหมือนกัน ที่ก็ต้องหาทางระบายออก ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเสพแล้วก็มีสติกับสิ่งที่เรารับเข้ามา เพราะถ้าเรามีสติกับสิ่งที่เรารับเข้ามาเนี่ย สุดท้ายแล้ว เราก็จะมีสติเวลาที่เราปล่อยออกไป แล้วคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือเรา <laughs> เมื่อก่อน สมัยก่อนตอนที่ยังไม่เลือกเสพนะ เราก็รับข้อมูลทุกอย่างจากทั่วทุกสารทิศ โดยไม่ตั้งคำถามเลยว่า เอ๊ะ ไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเขาแชร์มาเพื่ออะไร จุดประสงค์ของการแชร์มันทำไม คือเราต้องเข้าใจว่าหลายองค์กรเนี่ย ทำข่าวออกมา เพราะว่าต้องการสปอนเซอร์ ต้องการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วข่าวอะไรเป็นการส่งต่อที่รวดเร็วที่สุด มันต้องเป็นข่าวที่รุนแรง มันก็ต้องเป็นข่าวที่มีผลต่อเอฟเฟกต์ต่อใจของคน ทำให้คนเกิดการตอบโต้อย่างรุนแรง เรื่องมันจะได้ยิ่งแพร่หลายออกไป แล้วสื่อก็จะได้ตัวองค์กรนั่นเองก็จะได้รับ benefit ได้รับประโยชน์จากเหตุการณ์แบบนั้น ถ้าเรารู้ทันปุ๊บ เราจะพบว่า เฮ้ย ไม่ work แล้วว่ะ การคล้อยตามหรือการเสพโดยที่เราไม่ได้ใช้สติเป็นตัวกรองเนี่ย คนที่โดนทำร้ายก่อนคนแรกคือเราเลยนะ หลายคนเกิดความตึงเครียดสะสมในร่างกาย ไม่รู้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไร แต่ถ้ามานั่งดูกิจวัตรประจำวันดีๆ โอ้โห ตลอดทั้งอาทิตย์กูอ่านเรื่องอะไรมาบ้างวะเนี่ย กูรับเรื่องอะไรเข้ามาบ้างวะเนี่ย โอ้โห ผมเคยนั่งไปเฝ้าคนป่วยในโรงพยาบาล แล้วก็ ด้วยความที่ในห้องคนป่วยก็มีทีวี ผมเปิดไปจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ทุกช่อง รายงานแต่เรื่องลบ ประมาณ 80% ผมแบบโอ้โหนี่กูนั่งดูชั่วโมงนึงกูเครียดมากเลยนะเนี่ย <laughs> แบบทั่วทุกมุมโลกแบบ continue อย่างต่อเนื่อง คือพูดง่ายคือเรื่องลบต่อเนื่องเลย เข้ามาในใจเราเข้ามาในใจเรา ซึ่งก็เป็นโชคดีของผมที่ เคยฝึกมาบ้างแล้วว่า พอตาเห็นปุ๊บเฮ้ยกลับมาดูที่ใจความรู้สึกเป็นยังไงอารมณ์หายใจเป็นยังไง physical เป็นยังไงตรงไหนเกร็งบ้างตรงไหนตึงเครียดบ้าง อ๋อ ไอสิ่งที่เราเสพมีผลต่อจิตใจจิตใจมีผลต่อร่างกาย อ๋อโอเคมันก็เลยทำให้เรา เฉลียวฉลาดมากขึ้นในการเลือกที่จะเสพปล่อยผ่านได้ง่ายขึ้นใครจะดูก็ดูไปแล้วแต่ใครจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังเนี่ยเห็นไหมมันอย่างนี้มันอย่างนั้นมันอย่างงู้น เราก็ฟังแล้วเราก็ กลับมาที่ตัวเองว่าฟังแล้วรู้สึกยังไงหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกสุดท้ายแล้ว พอความเงียบของเรามันมีมากกว่าความคุ้มคลั่ง เราก็จะแค่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา มอง แต่ไม่ใส่ใจในรายละเอียด เอาวิธีใส่ใจในรายละเอียดไปใช้กับเรื่องที่มีประโยชน์ดีกว่า ครับ เรื่องที่จะแชร์วันนี้แหละ <laughs> โอเค น่าจะเป็นประโยชน์บ้างหลายๆคนอาจจะมีความตึงเครียดจากการที่เผลอเสพในสิ่งที่ไม่น่าจะเสพโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ด้วยความที่โลกที่รายล้อมเราก็คอยจะประเคนให้เราว่าอุ๊ยอ่านเรื่องนี้สิดูเรื่องนี้สิสอดรู้เรื่องนี้สิอุ๊ยดูเรื่องนี้เรื่องนี้น่าสนใจนะ เราก็แบบโอ๊ยรับมาโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวสุดท้ายแล้ว เรากลายเป็นคนมีทัศนคติที่คล้อยตามสื่อด้านลบโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว เรากลายเป็นแทนที่จะคิดด้วยปัญญาและความรู้เรากลับคิดด้วยฐานของ เรื่องลบๆมีเรื่องลบๆเป็นฐานของความคิดความคิดจึงไม่ปลอดโปร่ง ไม่เบาสบาย มองเห็นแง่ลบ มากกว่ามองเห็นด้านดี เป็นความตึงเครียด ถ้ารู้วิธีนี้ก็ตัดต้นขั้วเลย เลือกสิ่งที่เสพ การเลือกสิ่งที่เสพเป็นการไม่เพิ่มเชื้อไฟให้ตัวเราเองซึ่งตัวเราเองเนี่ยมันเป็นไฟอยู่แล้วทุกคนเนี่ย มันมีเชื้อไฟที่พร้อมที่จะระเบิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรารู้วิธีคือตัดต้นขั้วมันเลยอ่ะงั้นฉันเลือกเสพ เลือกเสพถ้ามันเผลอไปดูจริงๆ ให้รีบกลับมาดูที่ตัวเองเฮ้ยดูแล้วมันเป็นไงวะลมหายใจเราเป็นไงวะ ร่างกายเราเป็นไงวะ สมองเรากำลังเป็นไงในร่างกายเกิดอะไรบ้าง เมื่อไหร่ที่เราเห็นข้างนอกแล้วกลับมาดูข้างในเรานั่นแหละจะได้รับประโยชน์แต่เมื่อไหร่ที่เราดูข้างนอกแล้วส่งใจออกไปข้างนอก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 สุดท้ายแล้วระเบิดตุ้ม กลายเป็นทำร้ายตัวเองแล้วทำร้ายสังคมรอบข้างโดยที่เรา ไม่รู้ตัว protect ตัวเองก่อนกลับมาที่ตัวเองกลับมาที่ตัวเองเลือกสิ่งเสพเลือกสิ่งเสพเลือกสิ่งเสพ ต่อเมื่อก่อนเนี่ยผมเขียนเตือนตัวเองไว้เรื่องนี้เลยนะเพราะว่าผมมาพบว่าตัวผมเนี่ยตึงเครียดจากการ เสพเรื่องที่ไม่น่าจะเสพมากเกินไปผมก็เขียนโน้ตแปะไว้ว่า ก็เตือนตัวเองนะเสพไปเพื่ออะไรทำไปเพื่ออะไร ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาหมั่นเตือนแล้วผมแปะไว้รอบบ้านเลยแปะไว้รอบบ้านเลยพอเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแปะแล้วเพราะว่ามันเริ่มชินแล้วมันกลายเป็นนิสัยออโต้แล้วก็คือเฮ้ยอันนี้ไม่ work ไม่รับไม่เอาไม่เอา นั่นแหละ ครับ <laughs> โอเคเฮ้ยวันนี้มีคนดูตั้ง700กว่าคนเนี่ย <laughs> วันนี้น่าจะทำงานกันใช่ไหม ใช่ใช่วันนี้มันอะไรนะ ไม่รู้วันรู้คืนเลยผมเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็ขอให้มีความสุขครับทุกคน อย่าลืมนะ กลับมาดูที่ ตัวเอง เวลาที่เสพอะไรก็แล้วแต่ เผลอเสพไปแล้วไม่เป็นไร ช่างมัน ไอ้ที่เคยผ่านมาช่างมัน เอาวันเนี้ย ลองเฝ้าสังเกตตัวเองดูว่า พอเราอ่านข่าวเรื่องลบๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็แล้วแต่ที่มันไกลตัวเราออกไป แล้วมันไม่ได้ตั้งคำถามว่ามันมีประโยชน์ไหมที่ฉันจะทุ่มเวลาให้กับมัน แล้วมันพอฉันอ่านมาแล้ว มันทำให้ฉันรู้สึกยังไง หน้าตาฉันขมวดคิ้ว หรือว่าฉันสามารถยิ้มได้ ตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเอง แล้วเราจะเฉลียวใจในการเลือกมากขึ้น โอเค ครับผม สวัสดีครับ